สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับเราอีกแล้ว วันนี้เราจะมาสอน ทำสติกเกอร์ฟรีๆ เอ้ยไม่ใช่สิ วันนี้เราจะมาสอนหาสติกเกอร์ฟรีนั่นเองนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าสติกเกอร์ฟรีจะเป็นแบบไหนนะจ๊ะไปดูกันเลย ไป เริ่มแรกกดเข้ามาที่ไลน์ อ่ะกดเข้ามาที่ไลน์นะคะ เออเนาะมาเดี๋ยวเราเริ่มแรกกดเข้าไปที่ไลน์นะคะนี่ นี่กดเข้าไปเลย รอแป๊บ อันนี้เราเปลี่ยนลายทีม
ชาร์จที่แบตนั่นนะชาร์จอันนั้นจะเส้นนะ
จากนั้นให้เรากดตรงนี้นะ เอ่อ อัน อันนี้นะ เดี๋ยวเราจะ อันนี้ก็จะเป็น ลายของเรานะ อันนี้ก็จะเป็นลายของคนองค์คนอื่นนะว่ามีของแม่เราด้วย เดี๋ยวมาดูแม่ของเรานะ อันนี้ก็จะเป็นแม่ของน้ำปั่นนะ อันนี้เป็นลายของ แม่น้ำปั่นนี่ อันนี้ก็จะเป็นของแม่นะ นี่เป็นแม่นะ อันนี้ก็จะเป็นของแม่น้ำปั่นนะ เผื่อใครไม่รู้นี่ อันนี้เป็นแม่ของน้ำปั่นนะ อันที่น้ำปั่น อันนี้ก็จะเป็นแม่ของน้ำปั่นเนี่ย เนี่ย อันนี้เป็นแม่ของน้ำปั่นนะ นี่ที่ที่ชี้ให้อยู่ตัวเข้าไปนะ ก็จะเป็นลาย เดี๋ยวไปดูกันว่า เอ่อ ถ้าใครจะสมมติใครแบบเราโหลดสติกเกอร์มาแล้วใช่ไหมคะ แต่ นี่คืออ๋อ ถ้าจะโหลดสติกเกอร์มาแล้วกดตรงนี้นะ แล้วมันจะเป็นสติกเกอร์ของตัวเองนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะ แล้วถ้าใครจะออกจากนี่ก็กดตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปดู กันเลยว่าทำยังไง เริ่มแรกให้เรากดไปที่หน้า เริ่มแรกให้เรากดน่ารักตรงนี้นะ
เอาอย่างนั้นเหรอ
ใช่ เอากดมั่วเอง
อย่างนั้นจ้ะ
นี่กดตรงนี้ แล้วก็กดไปที่สติกเกอร์
อย่างนั้นจ้ะ
นี่ รอมันแป๊บหนึ่ง
ไอ้มากดไอ้นี่เล่น
รอ ต่อไปให้เราเลือกสติกเกอร์นะ ไม่ใช่หลอกเล่น ต่อไปให้เรากดไปอ้ายได้ โอเคค่ะนะเนาะตอนนี้เรามาตรงโต๊ะหินอ่อนแล้วนะ เมื่อกี้คืออยู่ตรงนู้นแล้วปู่เขาทำงานนะเสียงดัง มันรบกวนสมาธินะคะ แล้วก็เลยมาตรงนี้นะ ให้ตอนแรก ต่อไปนะคะ ให้เรากดไปที่แคมเป็ด ก็คือนี้เลยนะแคมเป็ด มันก็จะเป็นแบบการเพิ่มพงเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเรา นี่อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มเพื่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นรับฟรีแบบเพิ่มเพื่อน ดูดูดูอันนี้นะคะก็จะเป็นรับฟรีแบบเพิ่มเพื่อนนะ อันนี้ เออเอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ก็จะเป็นรับฟรีแบบเพิ่มเพื่อนนะนี่ ส่วนอันนี้ก็คือรับฟรีแบบเพิ่มเพื่อน เอ่อรับฟรีแบบเพิ่มเพื่อนมีทั้งหมด ประมาณนี้นะ รับฟรีแบบเพิ่มเพื่อนมีทั้งหมดอ่าสองอันนี้แล้วก็ อันนี้ นะ มีสามอันนี้นะที่มันเพิ่มเพื่อนนะ อ่าอันนี้สำหรับเออเดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขกันบ้าง เงื่อนไขมันต้องทำเยอะมากนะขออนุญาตไม่ทำนะคะ นี่ก็จะเป็นแคมเป็ดนะส่วนใครอยาก ไปแบบสมมติใครอยากไปซื้อสติกเกอร์แต่อยากได้ห้าสิบบาทมาที่นี่เลยนะคะ หมวดหมู่ แล้วอ่าอันพวกนี้นะคะก็จะเป็นแบบพวกหนึ่งร้อยเหรียญนะ แล้วก็ต้องกดไปที่คริสตัล คริสตัลนะคะ ก็จะเป็นแบบพวก ห้าสิบเหรียญนะคะ สมมุติน้ำปั่นจะซื้ออันนี้ สวยเลิศ กดเข้าไป จะมีจัดอันดับนะคะ แล้วก็ใหม่ อันนี้ก็จะเป็นการจัดอันดับนะ ของน้ำปั่นเออสมมติอันนี้ก็จะเป็นเอาเป็นสมมติ สมมติน้ำปั่นจะเอาเป็นอันนี้นะคะ แป้งพาย ราคาห้าสิบนะ แป้งพาย แป้งพาย นี่ดาวน์โหลดแล้วด้วยนะคะทำไมดาวน์โหลดแล้ว ใช่ทำไมดาวน์โหลดแล้ว ดู ดูเหรียญ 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 ดูเหรียญของเราแป๊บหนึ่ง ศูนย์นะจ๊ะศูนย์บาทนะ แล้วทำไมดาวน์โหลดแล้ว เออ มันให้ซื้อใช่ไหมเนี่ย เออห้าสิบบาท แต่เราต้องจ่ายสามสิบบาท ราคาเต็มเต็มคือห้าสิบ แต่ว่าเราต้องจ่ายสามสิบบาทนะ เพราะเขาลดให้ อ่ะแต่เหรียญของน้ำปั่นมันมีแค่ศูนย์ คือศูนย์ตั้งนานแล้วแหละ ศูนย์ตั้งแต่ตอนที่เพิ่งได้มา เออทำแล้วทำไมดาวน์โหลดแล้วอ่ะ ใช่ไหม นี่นี่นี่เห็นป่ะทำไมดาวน์โหลดแล้ว เออทำไมดาวน์โหลดแล้ว เพราะเรา อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมดาวน์โหลดแล้ว ดูนะ แม่น้ำปั่นใช่ไหมคะ กดตรงนี้ส่งเป็นของฝัน กดเข้าไปนะ แล้วก็พิมพ์ชื่อโดยพิมพ์ชื่อตรงนี้ พิมพ์ชื่อว่าน้ำปั่นใช่ไหม อ่า น้ำปั่นใช่ไหมคะ แต่ไม่ใช่อันนี้นะ อันนี้คือไม่เกี่ยวนะคะ อันนี้เป็นของเอ่อของเรา เป็นของเราอีกรายหนึ่งนะคะ เป็นรายเก่านะ อ่ะ กดเลือกแล้วใช่ไหมคะ แล้วแม่น้ำปั่นก็กดต่อไปเดี๋ยวเราจะลอง พิมพ์ให้ดูเฉยๆนะ อันนี้เราพิมพ์ให้ดูเล่นๆนะคะ แล้วก็ สมมติอาจจิ้มนะคะ แล้วก็กดต่อไปใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้สมมุติเฉยๆนะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่งให้น้ำปั่นใช่ไหม ใช่ แต่ไม่ใช่หรอก แล้วดูนะ เห็นสี่กรอบพวกนี้ไหม เห็นพวกคนพวกนี้ไหมที่มันเป็นสี่กรอบสี่คนเนี่ย เออ แล้วเห็นอันนี้ไหม เห็นเนี้ย เห็นนี้ปะ เนี่ย ที่มันมีคำว่าจะให้ใครเป็นผู้ส่งของฝันให้คุณดีล่ะ อ่ะ สมมุติเราก็เป็นอันนี้ก็ได้ค่ะ เอาอันไหนก็ได้นะ คือแม่พอตอนแรกให้อันนี้ แต่ตอนนี้ให้อันนี้แล้วด้วย แล้วก็กดซื้อของฝันนะคะ แบบนี้ ถ้าใครมีเหรียญพอก็จะกดแล้วมันจะสามารถซื้อได้แต่ดูของน้ำปั่นคุณมีเหรียญไหมพอต้องการเพิ่มเหรียญไหม ถ้าเกิดกดตกลงก็ต้องไปซื้อ ถ้าเกิดกดยกเลิกก็ต้องไม่ซื้อนะคะ แล้วก็จะตกลงนะคะ แต่ความจริงเราไม่ได้จะซื้อหรอกเราให้ดูเฉยๆ สมมติอ่ะห้าสิบบาท เราซื้อยี่สิบเก้าบาทนะคะ เท่ากับห้าสิบ เท่ากับสามสิบบาทนั่นเองนะคะ อ่ะปกติอ่ะจะมีแต่คนซื้อสองร้อยบาทใช่ไหมคะ ไม่มีห้าร้อยนะ แต่สองร้อยห้ามซื้อนะคะ เพราะทำไม เออ เพราะไม่งั้นคุณต้องจ่ายหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะคะ แต่ไม่ใช่ คุณต้องจ่ายสองร้อยบาทเลยนะคะ เหรียญอะเอาจริง อ่ะดูนะ เหรียญของเราศูนย์ใช่ไหมคะ เราก็จะไม่ซื้อเพราะว่าเราไม่ต้องการซื้อหรอก อันนี้เราให้ดูเฉยๆนะคะ ถ้ากายอยากได้บูใหม่ก็มากดตรงนี้ เห็นไหมน่ารักปะ มันก็จะเป็นการห้าสิบหมดเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นให้น้องๆมากดที่เด็บสามขีดนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ชายหญิง ใครจะเอาไหนก็ได้แล้วแต่ เราจะเอาหญิงนะคะ กดคำว่าหญิงนะคะ มันก็จะเป็นแบบว่าของเรียกว่าอะไรนะ มันก็จะเป็นสติกเกอร์แต่ผู้หญิงอะนะ อ่ะ สมมติเราจะเอาชายแล้วนะคะ อ่ะชายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันเป็นสำหรับ เอ่อ ใครเป็นผู้ชายมาหาตรงนี้นะคะ ใครเป็นผู้หญิงมาหาตรงนี้ อ่ะ ใครเป็นผู้หญิงมาหาตรงนี้ได้เลยนะคะ เออ มาหาตรงนี้แหละ ใช่ มาหาตรงนี้นะ เออ อ่ะ สมมติเราก็จะเอาเป็นอะไรดี ไม่เอาแล้วกัน เอาไหม ไม่ได้สิทั้งหมดเรากดทั้งหมดเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดรวมทั้งชายทั้งหญิงเลยนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูชายนะคะ คือพ่อเราอ่ะเป็นผู้ชายใช่ไหมล่ะ เราจะซื้ออันผู้ชายใช่ไหมคะ แต่ พ่อเราซื้อซื้อสติกเกอร์ว่าสิทธิ์นะคะ ก็ ไม่รู้หายไปไหน ไม่รู้อยู่ไหนนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะที่เรา เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเรากดบันทึกไว้แป๊บนึง โอเค โอเคค่ะ เออสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ปิ๊บปิ๊บ